ในวันนี้ ซึ่ง ถือว่าได้มา รดน้ำดำหัว เนื่องในโอกาสประเวณีปี๋ใหม่ปื้นเมือง ซึ่งปี๋นี้เป๋นจุลศักราช 1377 ศักราชนี้เป๋นศักราชตี้ประเทศไทย พม่า ลาว เขมรได้ใจ๊กั๋นมาในสมัยตี้พม่า มีอำนาจปกครองในส่วนนี้ ซึ่งก็ได้ตั้งขึ้นตี้ประเทศพม่าในสมัยพระเจ้าอนารธามังชอ เมื่อ พ.ศ. 1181 แล้วก็ได้ใจ๊เป๋นต้นมา แต่ในสมัยรัชกาลตี้ 6 ได้เปลี่ยนจากจุลศักราชมาเป๋นพุทธศักราช ประมาณปี๋ 2460 แต่ว่าก๋านขึ้นปี๋ใหม่ยังขึ้นใน เดือนเมษายนอยู่ พอเถิงสมัยรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงครามจึงได้กำหนดวันขึ้นปี๋ใหม่ในวันตี้ 1 มกราคม ดังตี้เป๋นตี้ทราบโดยทั่วกั๋น แต่อย่างใดก็ต๋าม ก๋านขึ้นปี๋ใหม่นี้ ก๋านขึ้นปี๋ใหม่แบบจุลศักราชนี้อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่โบราณกาล เป๋นต้นว่าจะทำไร่ไถสวนก็หลังจาก ประเวณีปี๋ใหม่เรียบร้อยแล้ว จะทำก๋านศึกษาก็เช่นเดียวกั๋น นอกจากนั้นทางด้านพระพุทธศาสนา เดือนพฤษภาคมก็เป๋นเดือนตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เริ่มต้นทางปี๋ก๋านศึกษา ซึ่งก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมเป๋นต้นไป อันนี้ต๋ามฮีตฮอยโบราณ ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับโดยคณะได้มาหื้อเกียรติอาตมาภาพทั้งสอง จึงขออนุโมทนาขอขอบคุณจังหวัดเจียงฮายของเฮาตี้ได้ผ่านมา นับว่าเป๋นจังหวัดตี้ได้บริหารจัดก๋านต่างๆ เป๋นไปโดยดี วัดจากก๋าน ประกาศผู้ตี้ อุบัติเหตุและก็เจ็บป่วยใน ฤดูสงกรานต์ปี๋นี้นะ จังหวัดเจียงฮายของเฮาก็ บ่ได้ติดอันดับนะ ซึ่งเป๋นอันดับตี้บ่มีจังหวัดใดอยากได้นะ อยากได้อันดับ 1 2 3 แต่ปี๋นี้ก็ปลอดภัย ก็ด้วยก๋านบริหารของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด รวมทั้งทุกภาคส่วน ได้หื้อความฮู้ความเข้าใจ๋ เข้มงวดกวดขันในก๋านปกครอง ในก๋านดูแลต่างๆ ทำหื้องานของจังหวัดเจียงฮายโดยภาพรวมเป๋นไปโดยดี ก็นับว่าโดยภาพรวมจังหวัดเจียงฮายของเฮาก็นับว่าเป๋นไปโดยดี
ข้างหลังอยู่ ข้างหลังนั่งอยู่ เหมือนกั๋นเน่อ เจ้าพุทธพี่เหมือนกั๋น เจ้าพี่มีซองน่ะ เจ้าพุทธมีซองนะ เจ้าพี่
จีวรนี่ไปเอาปุ้นนะ
ในห้องจีวรน่ะ
อ๋อ ได้ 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 จีวร มะเขือ
จีวรนี่
เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้
จะหมด
ขอหันสองเต๊อะ
โทษนะครับ โทษนะครับ เดี๋ยวเราจะ